อัปเดตราคาทองคำนะ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ วันนี้ตลาดราคาทองคำเปิดตลาดเช้านี้นะ สามารถที่จะบวกขึ้นมาได้เล็กน้อยนะครับ บวกขึ้นมาบาทละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ ทำให้ตอนนี้นะครับ ราคารับซื้อทองคำแท่งอยู่ที่บาทละ หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ราคาขายออกอยู่ที่บาทละ หกหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ นะ ก็เมื่อวานนี้นะ ราคาทองคำนะ ช่วงเช้าเมื่อวานน่ะ เปิดตลาดมาลบไปประมาณ แปดร้อยห้าสิบ ฮะ จากนั้นนะฮะ ระหว่างวันนะยังลบไปต่อเนื่องนะ แบบว่าช่วงกลางกลางกลางวันของเมื่อวานนี้นะ ลบไปเป็นพันเลยนะ จากนั้นในช่วงเย็นเนี่ยมีการฟื้นตัวขึ้นมานะ โดยทำให้เมื่อวานเนี่ยตอนปิดเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาประมาณสัก สี่ห้าร้อย บาทเลย ทำให้ทั้งวันเนี่ยลบไปประมาณ หกร้อยห้าสิบ บาท ก็เท่ากับว่าเมื่อวานนี้ตอนเย็นเนี่ยราคาสูงกว่าตอนเช้านะ และแถมว่าเช้านี้ก็ยังสามารถที่จะบวกต่อเนื่องอีกมาได้อีกเล็กน้อยนะ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะ เดี๋ยวเบิร์ดไถ่ทองคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังกันนะ อันดับแรกต้องไปดูก่อนนะ เมื่อคืนนี้นะที่ตลาดนิวยอร์กนะ ก็ตัวของราคาทองนะมีการแกว่งตัวที่ค่อนข้างแรงนะ โดยที่ช่วงต่ำสุดของราคาทองคำเนี่ยอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะฮะ ส่วนช่วงสูงสุดอยู่ที่ สี่พันแปดสิบสอง นะ ก็เรียกว่า โอ้โห แกว่งตัวอยู่ในระดับประมาณเกือบๆ หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลยนะ เท่านั้นยังไม่พอนะ ยังมีไปหลุดแนวรับ นิดหน่อยๆด้วยนะ คือหลุด สี่พัน ลงไปนะ ยังดีที่ว่า เออ เกือบจะหลับแต่กลับมาได้นะ ก็คือมาสุดท้ายเนี่ย มาปิดสามารถที่จะปิดบวกขึ้นมาได้ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าสี่ ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์นะ ก็เลยทำให้ตัวราคาทองเช้านี้สามารถที่จะฟื้นขึ้นมาได้นะครับ ถ้าว่ามาดูตอนนี้นะครับ ที่ตัวราคาทองเรียลไทม์ของทางฝั่งตลาดเอเชียเนี่ย จะอยู่ที่ สี่พัน กับ หกสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์นะ ก็เรียกว่าฟื้นตัวจากเมื่อวานขึ้นมาได้เล็กน้อยนะ แล้วก็ไม่ ไม่หลุด สี่พัน ลงไปแล้ว หลังจากที่ว่าเมื่อคืนเนี่ยมีการหลุด สี่พัน ลงไปแวบหนึ่งอะไรเงี้ยนะ ทางฝั่งเอเชียเปิดมาก็สามารถที่จะยืนอยู่ได้นะ ส่วนตัวค่าเงินบาทเองอ่ะอยู่ที่ สามสิบสองจุดสี่ศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะ ก็เรียกได้ว่าก็เท่าๆเดิมนะ ใกล้เคียงเดิมนะ ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ตัวราคาทองเนี่ยสามารถที่จะบวกขึ้นมาได้เล็กน้อยก็เป็นเพราะว่าเมื่อคืนนี้นะมีเขาเรียกว่ามีเฟดเนี่ย บางสาขานะ อย่างเช่น สาขาคุณเขาเรียกว่ารองประธานเฟดนะ แล้วก็ ผู้ว่าการเฟดในบางสาขาบอกว่าไอ้อัตราเงินเฟ้อที่ตอนนี้กำลังเฟ้ออยู่ในระดับสูงเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องชั่วคราวก็ได้นะ จากการที่ คุณทำเข้าไปขึ้นภาษีศุลกากรต่างๆอะไรทำนองเนี่ยนะ ก็แปลแปลว่า ถ้าหากว่ามีอัตราของอุปสงค์อุปทานในตลาดแรงงานในที่ชะลอตัว ก็เฟดก็อาจจะต้องลดดอกเบี้ยนะ อ่ะ ก็ แปลว่าถ้าหากว่ามี รองประธานเฟดเนี่ยหรือว่าเฟดบางสาขาเนี่ยเขาออกมาพูดแบบนี้ก็เท่ากับว่าเดือนหน้าก็จะมีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยมากขึ้นใช่ไหมฮะ เบิร์ดไถ่ทองได้เล่ามาหลายวันแล้วว่าไอ้ที่ทองลงมาหลายๆวันก่อนหน้านี้เนี่ยก็เนื่องจากว่ามีเขาเรียกว่ามีมีประธานเฟดเนี่ยหลายๆสาขานะเอ่อรวมแล้วหกคนเนี่ยมาพูดในทำนองว่า ไม่อยากจะให้ลดดอกเบี้ยในเดือนหน้าเนื่องจากกังวลเรื่องภาวะเงินเฟ้อต่างๆอะไรทำนองเนี่ยนะผมพอพูดมาแบบนี้เนี่ยก็เลยทำให้ตัวราคาทองเนี่ยเขาเรียกว่าไซด์เวย์ออกข้างสลับขาลงมาต่อเนื่องพอสมควรนะพอเมื่อคืนนี้นะมีเขาเรียกว่ามีก็ก็คือเป็นเป็นเฟดบางสาขาเนี่ยออกมาพูดแต่ว่าพูดกลับด้านกันว่าคิดว่าเรื่องเงินเฟ้ออาจจะเป็นเรื่องแค่ชั่วคราวอ่าถ้าถ้าตอนนี้ตลาดแรงงานค่อนข้างอ่อนแอซึ่งเบิร์ดไทยทองก็เคยบอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่าโอ้โหตัวเลขการจ้างงานไม่ค่อยดีนะเขาเลยว่าอย่างนั้นเนี่ยก็ควรจะต้องลดดอกเบี้ยอ่ะกันอย่างนี้ก็การการลดดอกเบี้ยเป็นผลบวกต่อราคาทองฮะว่ามีคนออกมาพูดแบบนี้เนี่ยก็เลยทำให้ตัวราคาทองสามารถที่จะฟื้นตัวขึ้นมาได้เล็กน้อยนั่นเองนะแต่อย่างไรก็แล้วแต่เราก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้เรื่องดอกดอกเบี้ยเนี่ยจะเป็นยังไงนะเออจะขึ้นไหมเออไม่ให้จะคงดอกเบี้ยไหมหรือว่าจะลดดอกเบี้ยลงนะซึ่งตรงเนี้ยเป็นผลที่กระทบทางค่อนข้างที่จะเป็นทางตรงต่อตัวราคาทองคำเลยทีเดียวนะก็ถามว่าใครชอบเรื่องทองคำก็ฝากกดติดตามช่องเบิร์ดไถ่ทองให้ด้วยนะฮะใครติดตามอยู่แล้วก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะฮะใครชอบเรื่องทองคำก็มากองรวมกันที่ช่องนี้ให้หน่อยนะรับรองว่าจะเอาข่าวสารเรื่องทองคำมารายงานตลอดเลยนะครับส่วนใครที่มีตั๋วจำนำทองนะเบิร์ดไถ่ทองรับซื้อตั๋วจำนำทองด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะปลดล็อกเงินสดให้กับตั๋วจำนำคุณนะส่งตั๋วจำนำมาทางช่องแชทนะประเมินราคาฟรีแล้วก็ไปเจอกันที่หน้าโรงรับจำนำนะไม่ต้องใช้เงินใช้อะไรไม่มีค่าธรรมเนียมนะลูกค้าพกไปแต่ตั๋วจำนำกับบัตรประชาชนนะถ่ายถอนออกมาเสร็จแล้วเนี่ยเบิร์ดไถ่ทองก็โอนเงินส่วนต่างให้กับหน้าโรงทันทีหรือใครอยากรับเงินสดก็รับเงินสดได้เลยนะทักกันเข้ามาได้เลยนะยินดีบริการทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ